สรัชชังสเสนังสะพันธุงนรินทังปริตานุภาโว สา
สัทธาราคตุติ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิกิตจิตาปริตังปนันตุ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ผู้มีเมตตา จงแผ่ไมตรีจิตด้วยคิดว่าขออานุภาพพระปริตจงรักษาพระราชา ผู้เป็นเจ้าแห่งนรชน พร้อมด้วยราชสมบัติพร้อมด้วยพระราชวงศ์พร้อมด้วยเสนามาตย์แล้วอย่ามีจิตฟุ้งซ่านตั้งใจสวดพระปริตรสมันตาจักวาเรสุ อัตตราคาชันตุเทวตา เทพยดาในรอบจักรวาลทั้งหลายจงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้สัทธัมมังมุนิราชาสสุนันตุ สักขโมกทัง จงฟังซึ่งพระสัทธรรมอันให้สวรรค์และนิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าแห่งมุนี สักเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจกาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลาวิสเมยกกันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ขอเชิญเหล่าเทพเจ้าซึ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามภพก็ดีรูปภพก็ดี และภูมิเทวดาซึ่งสถิตอยู่ในวิมานเหนือยอดเขาแต่เขากาศก็ดีในอากาศก็ดี ในเกาะก็ดี ในแว่นแคว้นก็ดี ในบ้านก็ดีในต้นพฤกษาและป่าชัดก็ดีในเรือนก็ดีในที่ไร่นาก็ดี และยักษ์และคนธรรพ์ และนาคซึ่งสถิตอยู่ในน้ำและบนบก และในที่อันไม่เรียบราบก็ดีซึ่งอยู่ในที่ใกล้เคียงจงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้คำใดเป็นคำของพระมุนีผู้ประเสริฐท่านสัตบุรุษทั้งหลายจงสดับคำนั้นแห่งข้าพเจ้า ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายการนี้เป็นการควรฟังธรรม ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา
ดูก่อนท่าน
ผู้เจริญทั้งหลายการนี้เป็นการควรฟังธรรม ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย
การนี้เป็นการ
ควรฟังธรรม